วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในช่อง ROL นะครับผมวันนี้เราจะมาตะลุย 44 แรงเอ้ยไม่ใช่ 44 แรงแรงทั่วไปนะครับ คนเดียว นะครับผม เพื่อไม่ช้าเกินไปนะครับผม ไปดูกันเลย intro มา
るだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ。歯を食いしばって思いっきり守り抜け。転んでもいいよ、また立ち上がればいい。ただそれだけできれば英雄さ。男なら。
มาแล้วทุกคน เน็ตมันกระตุกกระตุกนะ โอ๊ย ยุงสมัยนี้มันเยอะเนาะ ลงพีคเลยแล้วกัน นะครับ โอ้ เดี๋ยว ลงนี่เลยละ กันนะครับ ชุบ อ๋อ ก็นึกว่าตรงพื้นโอ้โห กูเสียเลือดฟรีเลยเย็ดแหม่ม โอ้โห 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 สงสัยต้องย้ายปุ่มละ ทุกคนเน็ตผมเป็นแบบนี้กัน คุณดูสิเน็ต ผมสเกิร์เน็ตพัสด้วย <laughs> นี่ทุกคน คุณเน็ตผมโคตรกระจอกเลยอ่ะทุกคน โอ้ดูสิครับ เน็ตโคตรกระจอกอือ ฮะ อือฮะอือฮะ อือฮะอือฮึอือฮึ อือฮึโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้แม่งเอ้ย เน็ตกูทำไมเน็ตกูถึงเป็นแบบนี้ กูน่าจะตายแน่เลย อ้าวกระจอกนี่หว่าเฮ้ย ก็นึกว่าเก่ง เดี๋ยวขอเวลา ไปเปลี่ยนเน็ตแป๊บนะครับผม ขอเวลาไปเปลี่ยนเน็ตก่อน โอเคนะครับ เน็ตดีเรียบร้อย มีดีคุณภาพหรือเปล่า นะ โอ้โห ขอบพระคุณที่มึงให้เน็ตกูมา โอ้ my เชี่ย ชี้ผ้าแล้ว ทำไมเน็ตกูเป็นแบบนี้วะ เหมือนเน็ตกูจะฆ่ากูยังไงก็ไม่รู้ นะครับผมนะครับ ชิบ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  โอ้ยเช็ดแม่งกระเป๋าหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องไปนั่นก่อน โคตร ชอบไอ้ที่เก็บเสียงแล้วมันมาเก็บเสียงไอ้ปืนนะ ดังแตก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 โคตรเกลียด ชื่อหมิง ชื่อหมิง โอเค ก็เก็บไปได้หนึ่งศพอย่างเรียบง่ายใจเย็นนะครับผม กระเป๋าสอง เดี๋ยวมาดูกัน มีเหรียญอยู่3เหรียญเอาไงดีครับ ว่า นี่ <laughs> สองควงก่อนเลยฮะ เน็ตนิดเดียวยังพาผมชนะได้ นะไม่รู้มั้ง มีคนไหมมีคนไหม อย่ามีแล้วกัน อย่ามีแล้วกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตาย อุ้ย AR เก็บ AR ก่อน skill ลิงกูได้แล้ว ไอ้ตรงหน้ามันเกี่ยวเน็ตมากเลยใช่ไหมครับ โอ้ย แม่งกูย้ายมาบนบ้าน ยังมาเจอยุงอีกโอ้ อนาถจัด โทเค็น นะครับผมโทเค็นอะไรวะ โทเค็น FF ใช่ปะ น่าจะใช่มั้ง scope สี่ scope สี่ scope สี่เย็บหนำ เช็ดหนำ ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ จะถามว่าผมคือใครนะ ก็เด็กใหม่ที่เพิ่งมาทำ YouTube แล้วก็เด็กเด็กจริงๆด้วย เพราะว่าอายุ2ด้วยนะครับ มาทำช่อง YouTube โอ้มาเจริญ แล้วจะถามว่าอายุแค่นี้ทำช่อง YouTube ได้ไง แค่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองและแบบอยากทำอาชีพนี้จริงอะยังไงคุณก็ต้องมีผู้ติดตามครับผม แรกๆคุณอาจจะไม่มีแบบผมอะคุณอาจจะไม่มีแบบผม แต่นานๆทีอะพวกคุณต้องมีนะ ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมก็ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆแล้วกันนะครับผมผมก็เพิ่งทำได้ไม่มีผู้ติดตามเลยมีแค่3คนนี่แหละ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มาติดตามผม ก็คือว่าผมอะนะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่เด็กแล้วผมอะรักอาชีพนี้มากเลย <coughs> ก็คือผมรักจัดเลยอาชีพเนี้ยถ้าช่องผมดังเมื่อไหร่อ่ะผมแบบ <laughs> ผมอยากจะบอกว่า คนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆโอเคผมยังไม่ต้องพูดในจังหวะนี้เพราะผมเจอคนละสงสัยน่าจะบอทมั้งบอทแหละใช่ปะบอทยังไงก็บอทใช่ปะน่าจะบอทแหละกากขนาดนี้น่าจะบอทเหมือนพี่ปิมพูดไว้นะครับ ยิงบอทเนี่ย ยิงบอทก็ยิงได้แต่อย่าไปซ้ำศพอย่าไปหยามเขานะครับอย่าไปว่าเขา คนหัดเล่นอะเหมือนผมอะเพิ่งหัดเล่นตั้งแต่นู่นอุ๊ยแต่นู่นนะครับเขาแบบผมต้องแบบเล่นไฮไลท์แล้วว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าน่าใช่แล้วทางซ้ายนะอุ้ยเชียบาเลตบาเลตทุกคนบาเลตเชียเอาทุกคนแบตเตอรี่เฮียอะไรตอนนี้ล่ะนี่ไงเฮียเอ้ยว่าอยู่อะไรวะ
るだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ。歯を食いしばって思いっきり守り抜け。転んでもいいよ、また立ち上がればいい。ただそれだけできれば英雄さ。男なら。